สวัสดีค่ะ พบกับศาสตร์ปันสุขนะคะ ศาสตร์ปันสุขวันนี้ค่ะ มีตลาดน้ำรักโลกมาแนะนำนะคะ เป็นตลาดน้ำที่อยู่พื้นที่แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกค่ะ และแน่นอนนะคะว่าที่แห่งนี้ได้ร่วมในโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัยนะคะ ตลาดน้ำที่ว่านี้ก็คือ ตลาดน้ำพรประภาลำต้นกล้วยค่ะ ตลาดน้ำพรประภาลำต้นกล้วยอยู่บริเวณซอยเชื่อมสัมพันธ์ สิบเก้า ย่านหนองจอกนะคะ ที่เที่ยวตลาดแห่งใหม่ บรรยากาศเรียบง่าย สไตล์บ้านๆ มากมายของกินและของช็อป อย่างแรกที่คุณจะสัมผัสได้เมื่อมาเยือนที่แห่งนี้นั่นก็คือ บรรยากาศความเรียบง่ายเป็นกันเองค่ะ ที่ลอยอบอวลเคล้ากับอัธยาศัยไมตรีจากเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ขาย แต่ละคนจะนั่งประจำแผงของตัวเองนะคะ คอยส่งยิ้มเชิญชวนให้ลูกค้าเข้าไปถามไถ่และอุดหนุนสินค้าติดไม้ติดมือกันไปคนละถุงสองถุงค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าด้วยความที่พื้นที่ตลาดไม่ได้กว้างมากนัก แต่อย่าประมาทเชียวนะคะ เพราะที่นี่มีของให้เลือกครบครันไม่แพ้ตลาดใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ ทั้งอาหารทานเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมและอาหารโบราณต่างๆ สารพัดเมนูนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผลไม้ของใช้ของที่ระลึกตลอดจนสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่น ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเช่าเรือล่องไปตามคลอง ชมสวนเกษตร ทุ่งนาดูบ้านเรือน ใกล้ชิดวิถีชาวบ้าน ทั้งยังได้ซึมซับความเป็นอยู่ท้องถิ่นดั้งเดิมของคนหนองจอกด้วยนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าวิวของย่านหนองจอกบวกกับของอร่อยๆนะคะ ช่วยให้คุณเจริญอาหารได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมการแสดงต่างๆให้ได้ชมกันด้วยนะคะ มีดนตรีเพราะๆให้ฟัง หรือจะนั่งเรือเที่ยวคลองลำปลาทิว ถีบเรือเป็ดให้สบายใจแบบชิลๆ ก็ดีต่อใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็ถือได้ว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมรับแลกขยะ เป็นคูปองเงินสดไว้ใช้ภายในงานตลาดน้ำพรประภาลำต้นกล้วย เพียงแค่เตรียมขวดพลาสติก ขวดแก้ว และกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ มาแลกเป็นเงินสด ห้าบาท สิบ ขวดนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่นอกจากว่าจะมีอาหารที่หลากหลาย กิจกรรมมากมายแล้ว เขายังห่วงใยใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่เช็คอิน เดินเล่นแห่งใหม่ในกรุงเทพ แนะนำตลาดน้ำพรประภาลำต้นกล้วยแห่งนี้ค่ะ เปิดทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ พบกับศาสตร์ปันสุขได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ